เฮ็ดแบบสมถะ
เฮ้ย ถ่ายรูป ถ่ายรูป ปลาราดพริก นี่ปลาราดพริกของแท้ โอ้ย บ่ได้เอากระดาษสูบมามานำเนาะ
เอานี่ ถ่ายรูปนี่
กระดาษสูบมาแม่แผ่นนี้ไงมาห่อไว้
เขาบ่ได้เอามาสูบมาครับ
บ่ ใส่ผักชีหอมมีบ่
ผักชีแบบใด
ผักชีหอมเป็นต้นแบบนี้
ผักชีหอมแบบใด
ผักส้ม
หอมสด
ผักชีหอม ผัก บ่แม่นผักชี
ปลาราดพริกบ่
ปลาราดพริกของแท้ โอ้ย ไผบ่